วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องระบบควบคุมทางไฟฟ้าของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ห้า กิโลวัตต์ ต่อจากเมื่อวานนี้ วันนี้ลุงได้ทำการ ทดลองเอาไฟ จาก Switching Power Supply สี่สิบแปด โวลต์เข้าไปเลี้ยง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ Main Breaker สมมุติว่าไอตัว Switching Power Supply ก็คือ Battery Bank เอาไฟมาเลี้ยงแล้วเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้เดินระบบอยู่นะครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์สำรองที่จะจ่ายไฟไปยังตัว อินเวอร์เตอร์เปิดแล้วนะครับ แล้วก็สับสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์สามทางนะครับ ให้เลือก สับสวิตช์ไปที่ตัวล่างสุดเพื่อจะเปิดอินเวอร์เตอร์ แปดพันห้าร้อย วัตต์ตัวบนของ ดี เอ แปดพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดแล้วมีแล้วก็วัดไฟที่ออกมาไฟออกมาแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วจากนั้นให้ปิดนะครับ ปิดเบรกเกอร์ที่นี่ลงมา แล้วก็สับสวิตช์สามทางผลักขึ้นไปข้างบนเพื่อจะเปิดตัว แปดพัน วัตต์ เอ่อ switching power supply นะครับ เปิดแล้วก็มีไฟออกมาที่จุดนี้นะครับ วัดไฟแล้ว สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อุปกรณ์ชุดนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะตัดต่อการทำงานของเอ่อตัวแบตเตอรี่แบงค์เมื่อโวลต์มันต่ำลง เรียกว่าต่ำตัดสูงต่อนะครับ จะตัดการจ่ายไฟอัตโนมัติ เมื่อตัดการจ่ายไฟแล้วไฟฟ้าที่วิ่งไปยังตัว main breaker ของของ สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะตัดหยุดลงตัว เอ ที เอส หรือ Automatic Transferring Switch ก็จะทำงานนำไฟของการไฟฟ้าเข้ามาเป็นปกติ ก็จะไม่มีการ แทรกแซงหรือวิ่งย้อนกลับไปหาไฟของการไฟฟ้า หรือวิ่งย้อนกลับมาหาไฟระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพราะว่ามันจะเลือกทำงานแค่ อย่างหนึ่งอย่างใดเท่านั้นนะครับ ก็เป็นว่าจบแล้วนะครับ ส่วนตัวบนนี้ก็คือ ตัว charger แบบคู่ขนานสองตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ แป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้แสดงสถานภาพการการทำงานนะครับ ยังเป็นปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงดูซิว่ามันจะมีไฟเข้ามาหรือเปล่านะครับ อืม เดี๋ยวนะครับ อ๋อมีแล้วครับ กดต้องกดตัวนี้ดูนะครับ ไฟโชว์แต่ยังไม่มีการชาร์จ กดตัวนี้ดูนะครับ ไฟโชว์แต่ไม่มีการชาร์จนะครับทำนองนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อมีการต่อกระแสไฟจากตัวแผง พี วี เข้ามาอย่างที่ตัว เบรกเกอร์ตัวนี้ อันนี้สามชุดแรกนี่ สี่สิบแปด โวลต์ สองชุดหลังเนี่ยก็ สี่สิบแปด โวลต์เหมือนกันนะ สามชุดแรกเข้ามาที่จุดนี้ ตัวซ้าย สองชุดหลังเข้ามาที่ตัวขวานะครับ มันก็จะชาร์จโดยที่มีแผง พี วี สัญลักษณ์สัญลักษณ์ พี วี จะขึ้นในตรงตำแหน่งที่ปลายไขควงชี้นะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็จะแสดง กระแสที่ชาร์จได้นะครับทำนองนี้เป็นต้นนะครับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วระบบจะเสร็จสมบูรณ์เหลือแต่ว่าเก็บสายไฟให้มันเป็นระเบียบนะครับแล้วก็ทำการบัดกรีสายทุกจุดข้อต่อทุกจุดที่สงสัยว่ามันจะหลวม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในระยะยาวเมื่อนำไปติดตั้งที่หน้างาน คือที่สถานปฏิบัติธรรมนะครับเพราะว่าที่นั่นเราจะไม่มีช่างที่มีความรู้เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างต้อง สมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดนะครับระบบนี้เป็นระบบคู่ขนาน ถึงแม้ว่าจะพังไปไป ครึ่งหนึ่งนะครับพังไปครึ่งหนึ่งก็จะสำรองได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับโดยการใช้กำลังวัตต์ของตัวอินเวอร์เตอร์ที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดตัวนี้เคลมว่าใช้กับเครื่องเชื่อมได้แต่ว่าลุงแนะนำว่าอย่าใช้นะครับไม่ปลอดภัย อันนี้ แปดพัน วัตต์นี่ก็ยังไม่เคยใช้ทั้งทั้งสองแบบเนี่ยยังไม่เคยใช้งานจริงนะครับเพราะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ ลดน้ำหนักแล้วนะครับจากแปดกิโลเหลือสี่กิโล นะมันก็เลย ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าทดลองใช้ดูเพราะว่า ลุงเชื่อมั่นในเทคโนโลยี ระยะหลังๆนะมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากของเดิมมันแปดกิโลกรัมตอนนี้มันเหลืออยู่สี่กิโลก็น่าจะแก้ไขระบบแผงวงจรแล้วก็ชิ้นส่วนข้างในให้รองรับกระแสได้มาก เท่าเดิมหรืออย่างน้อยๆก็ต้องมากกว่าเดิมได้นะครับ ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ โอเค เดี๋ยวลุงจะไปทำงานอย่างอื่นต่อนะครับนอกกล่องสวัสดีครับ